ก็ยินดีครับรับเรื่อง ที่ท่านมาร้องเรียน หรือให้เราในฐานะองค์กรอิสระ นำกฎหมายนี้มาพิจารณา ในฐานะเป็นนักกฎหมายของประชาชนนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ เห็นกับประเทศชาติ ว่าประเทศเรานะครับตอนนี้กฎหมายออกมาแต่ละฉบับ ซึ่งประชาชนไม่สามารถรู้ได้ แม้แต่พวกผมอาชีพทนายความก็ยังไม่รู้รายละเอียดเท่ากับพวกท่านนะครับเพราะฉะนั้นผมในฐานะตัวแทน พวกท่านพี่น้องคนไทยเดือดร้อนผมถือว่าพวกผมเดือดร้อนด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอขออนุญาตพูดนิดนึงนะครับ ท่านครับก็คือเอ่อขออนุญาตนิดนึงครับก็คือว่าเนื่องจากตอนนี้เนี่ยเอ่อเรื่องของกฎเอ่อกฎหมายเอ่อพรบนะครับอิสลามว่าด้วยครอบครัวมรดกครับถูกใช้มาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นะครับแล้วก็ใช้มาจนถึงปัจจุบันนะฮะตอนนี้ก็เกือบ แปดสิบเก้าสิบ ปีแล้วนะครับในรายละเอียดในรายละเอียดต่างๆฮะซึ่งถ้าเกิดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วนะครับมันจะมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนมากมายโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับไม่ว่าในเรื่องของการที่หย่าเนี่ยจะให้เฉพาะผู้ชายเป็นคนหย่าได้นะครับหรือมีการจัดเวรนอนนะฮะให้ให้ผู้ชายเนี่ยสามารถได้จัดเวรนอนกับผู้หญิงได้นะครับแล้วและให้มีภรรยาได้หลายคนนะครับในขณะเดียวกันแม้กระทั่งเด็กนะฮะก็ละเมิดสิทธิมนุษยชนเด็กด้วยเพราะว่าเด็กเยาวชนของไทยเนี่ยตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็คือต้องอายุ สิบเจ็ด ปีขึ้นไปถึงจะบรรลุนิติภาวะได้ถึงจะแต่งงานได้แต่ถ้าตามกฎหมายเนี่ยครับเพียงผู้หญิงเนี่ยมีประจำเดือนประมาณสิบขวบสิบเอ็ดขวบเองนะครับหรือผู้ชายเนี่ยแค่มีการหลั่งน้ำอสุจิได้เนี่ยก็กลายเป็น ได้เป็นผู้เยาว์แล้วนะครับสามารถแต่งงานได้ ผลกระทบมันก็จะตามมามากมายกับเด็กเยาวชนคนไทยทั้งประเทศฮะเพราะที่ใช้อยู่ในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยก็เดือดร้อนกันมากแล้วฮะเราจะสังเกตดูว่าในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับจะเป็นจังหวัดที่มีประชาชนเนี่ยยากจนมากที่สุดนะครับแต่ตอนนี้ที่เรากลัวมากคือนอกจากใช้กฎหมายนี้ในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วมีการยื่นที่ใช้ทั้งประเทศด้วยฮะผลกระทบจะมากมายไปกับคนทั้งประเทศไทยเลยนะครับเพราะงั้นต้องฝากทางสภาทนายความและผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเอ่อเอ่อป้องกันเพื่อความมั่นคงของคนไทยทั้งแผ่นดินนะครับครับ
ผมจะนำเรื่องนี้ไปเข้าให้ท่านนายกและคณะกรรมการผู้บริหารพิจารณาครับ
ครับ
นะครับก็ขอบคุณนะครับเราก็ห่วงใยเหมือนท่านเลยครับ
ครับ ครับขอเชิญผู้ใน
ครับผมก็วันนี้ประกาศขึ้นบนตอน
ครับ
ปัญหาของสังคมวันนี้เป็นปัญหาใหญ่แล้วก็และเป็นอนาคตด้วยถ้ากฎหมายของอิสลามเนี่ยออกมาได้นั่นก็หมายความว่ากฎหมายมรดกครอบครัวเนี่ยจะเป็นการทำลายวัฒนธรรมประเพณีทั้งหมดเพราะนั้นสิ่งที่เขาออกกฎหมายมารองรับในเรื่องของวัฒนธรรมนะครับตรงนี้ออกออกออกมารองรับแล้วเพราะฉะนั้นเขาพยายามที่ออกกฎหมายให้ได้ผ่านสภาให้ได้พวกผมก็ไปร้องคัดค้านกันแล้วก็ปรากฏว่ากฎหมายนี้ก็ตกไปเนื่องจากเป็นกฎหมายการเงินเพราะฉะนั้นถ้าเขาทำเสร็จก็จะมีอัยการพวกนี้อัยการเขาจะไม่ต้องจบจริงๆนะครับตรงนี้อันตรายมากเลยก็ฝากท่านไว้
ผมยกกฎหมายมาพิจารณา
ใช่ใช่ครับใช่ครับเป็นเรื่องเรื่องสำคัญจึงนำข้อมูลมาให้ท่านแล้วก็สภาทนายความทั้งหมดผู้รู้ตามกฎหมายเนี่ยช่วยกันกรองแล้วก็ช่วยกันคิดช่วยกันแก้ไขปัญหาของชาติเสมอฝากท่านด้วยครับ
ขอขอท่าน
ทนายเรา
วันนี้ภาคประชาชนก็ต้องมาใส่ ให้สภาทนายความได้ช่วยหรือกฎหมายที่แอบออกมาใช้บังคับกับ คนไทยทั้งประเทศนะครับ โดยใช้การรับลวงพลางนะครับจากกฎหมายครอบครัวและมรดก แอบใช้มาเกือบ เกือบร้อยปี นะครับก็ออกมาในช่วงที่ บ้านเมืองไม่ปกติ นะแล้วก็ซ่อนเร้นและอำพราง แม้แต่คนเรียนกฎหมายเนี่ย ไม่มีกฎหมายตัวนี้ให้เรียนนะฮะ เรียนไม่ได้ครับเรียนแล้วคนรู้หมดนะว่า ว่าว่ามันละเมิดสิทธิแล้วก็กฎหมายรัฐธรรมนูญเรานะฮะ อย่างตัวนี้นะฮะ ไม่ได้ผ่านสภา ไม่มีการลงพระ ในราชกิจจานุเบกษาเอามาใช้ในกระบวนการศาลยุติธรรมได้ยังไงนะครับ อันเนี้ยเขาบอกเลยว่าเรื่องมรดก รัฐของเขาก็คือไม่ใช่รัฐประเทศไทยนะครับ มรดกของเขาเนี่ยถ้าไม่มีคนรับเนี่ยท้ายสุดเนี่ยตกไปรัฐอิสลาม เนี่ยเราก็เพิ่งรู้วันนี้ว่ามีอย่างนี้ด้วย เขาตีคู่ขนานเรามาเป็น หลายสิบปี นะแล้วก็ออกกฎหมายใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่วันนี้โชคดีที่พวกเราตื่น แล้วจะต้อง ขอให้ท่านสภาทนายความนะฮะในฐานะที่รวบรวมทนายความทั้งประเทศ ช่วยมาแก้ไขวันนี้แทนภาคประชาชนด้วยครับว่าบ้านเมืองเราจะต้องไม่เป็นแบบนี้อีกต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
ทนายเราตอนนี้
แปดคนใช่ไหมครับ มันมีเรื่องของการล้างเผ่าพันธุ์ด้วยท่านครับตามกฎหมายครับเพราะว่าเอ่อถ้าปล่อยไว้เป็นการเสียเอกราชความเป็นไทยนะฮะเพราะว่าในเรื่องของทายาทนะฮะทายาทของคนที่จะได้มรดกจะต้องเป็นอิสลามด้วยถ้าเจ้าของมรดกเป็นเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพ่อแม่พี่น้องลุงป้านะอาเนี่ยคนใดไปรับอิสลามไว้เนี่ยฮะเอ่อมรดกต่างๆจะเข้าสำหรับคนที่เป็นทายาทอิสลามเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีผลทำให้เผ่าพันธุ์คนไทยพุทธเผ่าพันธุ์คนศาสนาอื่นๆเนี่ยจะเดือดร้อนไปหมดเลยนะครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องอันตรายมากๆนะครับท่านครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะซูมมาที่เอ่อรับเลขหน่อยครับซูมตรงเนี้ยกล้องซูมมานี้ที่รับเลขถ่ายถ่ายรูปไป
ครับครับ
ครับนั่นนะครับ ถ่ายถ่ายไว้ โอเคแต่กล้องนิดนึงถอยนิดนึงถ่ายภาพรวมหน่อย